สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามากินข้าวกับน้ำพริกนี่เลย น้ำพริกคั่วทรายกับผักสดๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อวานได้น้ำพริกมาจากเชียงใหม่เจ้า นี่นะ ครึ่งโล สองร้อยห้าสิบบาท เสียค่าส่งเองนะคะ อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์ ก็เลยจะมาแบบ พามากินข้าวข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ แล้วเราก็คลุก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 เลย อยากกินแบบนี้นะ อยากกินแบบนี้ มีกุ้งมีอะไรด้วยอ่ะ เนี่ย แบบ เนี่ย คลุกข้าวกินแบบเนี้ย อือหือ มะเขือ อือหือ กรอบๆเลยอ่ะ อืม อร่อย อืม อืม อร่อยค่ะ ใครอยากกินสั่งได้เลยนะ สาวลงเฟซพี่เขาให้แล้ว อืม กินกับผักสดๆ อร่อย อื้อหือ ลองค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลย ทักไปเลยนะคะ